ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ หรือมาศึกษาหรือมารู้วิชานะครับ ในงานคัดหรืองานตัดในกึ่งลักษณะของผมชายนะครับเป็น before and after ดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะคัดหรือตัดนะครับ จะเห็นนะครับ ผมผู้น้องนะครับเขามีเนื้อผมที่ค่อนข้างที่จะหนา หรือเป็นลักษณะของผมเส้นใหญ่นะครับ หรือหยิกฟูนะครับ การทำงานที่ออสใช้เทคนิคหรือการทำงานในกึ่งของ clipper หรือปัตเตอร์เลียนนะครับออสใช้หวีบาง กดให้แนบนะครับ ด้านจรนะครับ แล้วลักษณะของกระดกด้านปลาย เพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือกรอบของทรงให้เขาเนียนนะครับ หรือกึ่งลักษณะของความ smooth การทำงานหรือการออกแบบในกึ่งของผมชายเนี่ยเราควรจะต้องคุย ความหมายก็คือสอบถามนะครับ ก็คือกึ่งของการที่เราใช้ clipper หรือปัตเตอร์เลียนเนี่ยก็คือเป็นแนวเดียวก็คือรองทรงนะครับ อาจจะเป็นสูงกลางต่ำนะครับ อันนี้ก็คือหัวใจหลัก ส่วนบางท่านไล่ในกึ่งของ two block นะครับ อาจจะเหลือลักษณะโซนของซิกด้านบน อันนี้ต้องมีเนื้อผมที่ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ หรือเป็นลักษณะของผมที่มัดหรือรวบในโซนของซิกด้านบนได้ อันนี้จะออกมาเป็นแนวทางของ two block ส่วนรองทรงนะครับ อย่างที่ออสเกริ่นแล้วนะครับ อาจจะเป็นสั้นนะครับกลางนะครับ หรือลักษณะของความยาว อันนี้ก็คือแล้วแต่หลักการ ส่วนออสคัดอาการตัดใช้หวีบาง กดให้แนบนะครับ หรือลักษณะของการไล่กรอบ ความหมายก็คือกรอบปลายชายแนว หรือลักษณะของผมที่เขาแข็งเนี่ย เราใช้หวีบางเลยนะครับ แต่งหรือลักษณะของการไล่ทรง อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ หรือเป็นการทำงานที่ออสและทีมงานนะครับ เอาความรู้หรือการแหนงกึ่งของผมชาย ให้เพื่อนให้น้องนะครับ ตลอดจนชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เข้ามาศึกษาหรือพัฒนานะครับ หรือเอาหลักการในการเรียนรู้ในกึ่งของแขนง หรืองานคัดหรืองานตัดในแนวของผมชาย จากขอบปลายชายแนวที่ออสคัดนะตัดในโซนของซิกด้านจร กรอบปลายชายแนวในโซนของซิกด้านบน ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของโซนหลังหู สุดท้ายออสมาจบในลักษณะของการไล่ในกึ่งของด้านหลัง ความหมายก็คือการที่เราต้องการให้ศีรษะ โครงสร้างหรือศีระนะครับ หรือหัวข้อทุย การทำงานที่ออสพาร์ทหรือการเอาเทคนิคนะครับ หรือการทำงานในกึ่งลักษณะของนะครับผมชาย จะเห็นนะครับ การที่เราใช้หวีบาง กดให้แนบนะครับ หรือปลายกระดก อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคนะครับ หรือการทำงาน เราต้องการให้ศีรษะ โครงสร้าง หรือหัวข้อออกมาด้วยทุยนะครับ การที่เราวางหวีในกึ่งของ straight หรือเป็นแนวของเส้นตรง หรือการวางฉากในกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือศีรษะ โครงสร้างนะครับ หรือลักษณะของหัวทุย เสร็จแล้วออสมา trim มาเล็มหรือมาเช็คหรือลักษณะของชายผม ความหมายก็คือกรอบปลายชายแนวในกึ่งของผมชาย เราควรจะต้องเก็บลักษณะของตีนผม อันนี้จะทำให้ศีรษะ โครงสร้างกรอบปลายชายแนวเขาออกมาได้ smooth นะครับ หรือลักษณะของความกลมกลืน จบงานเรามาใช้เป็น clipper หรือปัตเตอร์เลียนนะครับ หรือการกลับหวี เพื่อตกแต่งลักษณะของกรอบของทรง เป็นความรู้ดีกว่านะครับ เป็นเทคนิคนะครับ เป็นการทำงานที่ออสเอาแนวของผมชาย มาเผยแพร่มาแชร์นะครับ สี่ช่องทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถจะแอดมินนะครับ หรือแท็กเข้ามาศึกษา เรียนรู้ด้วยฟรีนะครับ ส่วนเข้ามาแล้ว เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป จากงานคัดงานตัดในโซนของซีกด้านจร ขอบปลายชายแนวในโซนของด้านหลัง ตลอดจนถึงด้านท้ายทอยที่เราคัดหรือการตัดในลักษณะของการสร้างในลักษณะของความทุย กรอบปลายชายแนวในโซนของงานเชื่อมต่อ ในโซนของหลังหูหรือลักษณะของ crown area ในรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง การกันหรือการเก็บเก็บกรอบ อันนี้เราต้องการให้ศีรษะ โครงสร้างหรือหัวข้อออกมาได้ทุย ส่วนการที่คัดตัดเสร็จแล้วในโซนของซีกด้านขวาออสขยับมานะครับมาในโซนของซีกด้านซ้าย การที่เราใช้หวีบางหรือการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของโหนกผมเนี่ยให้เขาออกมาได้ทุยนะครับ หรือลักษณะของความกลมกลืน หรือลักษณะของความเนียนนะครับ ส่วนการที่กลับหวีนะครับ หรือการใช้ clipper กันขอบ อันนี้จะทำให้ศีรษะหรือความคมออกมาได้สวย จบเสร็จแล้วนะครับออสขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้าย โดยการใช้หวีนะครับ หรือการตั้งฉากหรือกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือการลบเหลี่ยมหรือลบกรอบลักษณะของทรง การที่เราคัดเราการตัดนะครับ ต้องดูนะครับ อย่างเช่นที่เอออสบอกแล้วว่า เคสนี้ก็คือผมที่เขามีเนื้อผมที่หนา ศีรษะ โครงสร้างหรือหัวข้อโตนะครับ หรือลักษณะของการบาน การที่เราจะลบเหลี่ยม แต่งกรอบปลายชายแนว หรือการที่เราการขอบ อันนี้เราต้องการให้ปีกสองข้าง ความหมายก็คือโหนกผมของด้านข้าง เหมือนกับเราลบเหลี่ยมออกนะครับ ให้เขามีลักษณะของความชะลูด ความหมายก็คือการดึงลักษณะให้ดูหน้ายาว อันนี้จะทำให้ศีรษะ หรือหัวเขาออกมาได้ทุยนะครับ เป็นความรู้นะครับ หรือเป็นการทำงานที่ออสและทีมงานนะครับ เอามาเผยแพร่มาแชร์นะครับ เสร็จแล้วออสมา trim มาเล็มนะครับ หรือมาเช็คหรือลักษณะของการไล่ทรง ความหมายก็คือขอบลายชายแนวหรือลักษณะของปลายผม นะครับ จุดหลักนะครับที่เราคัดเราตัดในส่วนของซีกด้านหน้าเสร็จแล้วที่เราไล่จร เรามาเชื่อมต่อในลักษณะของหลังหู หรือคอเคลียร์ในส่วนของซีกด้านหลัง ปลายลายชายแนวที่เราโค้งมนตามโครงสร้างศีระลายแนว อย่าลืมนะครับโครงสร้าง ศีระนะครับหรือศีรษะนะครับเข้าไปส่วนโค้งเวลาเราคัดนะครับเราควรจะต้องตัดให้โค้งเข้ากับศีระหรือศีรษะนะครับอันนี้ก็คือหลักการส่วนการจบออสมากันลักษณะของงานแต่งขอบความหมายก็คือขอบในส่วนของซิกด้านหน้าเรากับ clipper นะครับหรือการหรือการตกแต่งอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคนะครับเป็นการทำงานในแนวกึ่งของวินเทจนะครับหรือเป็นแนวกึ่งของผมชายครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมนะครับการศึกษาหรือการพัฒนาหรือการเอาหลักการเนี่ยท่านย่อมมา mix นะครับหรือมาผสมผสานการทำงานอย่างออสนะครับเป็นกึ่งลักษณะของผมหญิงความหมายก็คือการคัดหรือการตัดในแนวกึ่งของผม ซาลอนหรือเป็นแนวของผมหญิงเนี่ยเราจะไม่เน้นลักษณะของการตัดให้ขาวมากนะครับหรือเป็นงานสั้นนะครับส่วนออสจะมีลักษณะของเนื้อผมให้ดูลักษณะของงานผิวหวานนะครับส่วนการทำงานแต่ละท่านนะครับมีความถนัดแตกต่างกันอันนี้เราจะไม่ก้าวก่ายกันนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเทคนิคหรือการทำงานนะครับส่วนที่เข้ามาแล้วหลายท่านที่ชอบ หรือหลายท่านที่ชมนะครับอยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้อีกนะครับเพียงท่านแอดเอกมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง TikTok อาจจะเป็นผมหญิงผมชายเกล้าผมแต่งหน้าทุกรูปแบบในแขนงของเสริมสวยนะครับที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง TikTok เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook Live นะครับท่านอาจจะศึกษาเรียนรู้นะครับอาจจะเป็นแนวทางต่างๆความหมายก็คืองาน color คืองาน change color นะครับหรืองานสีที่ออสไปศึกษาเรียนรู้ที่ปารีสหรือที่ฝรั่งเศสหรือเป็น L'Oreal de Paris เป็นตัว master ที่ออสเอาเทคนิคนะครับหรือการทำงานในกึ่งแขนงของงานเคมีหรืองานสีนะครับมาเผยแพร่มาแชร์นะครับทางช่อง Facebook Live Everyday ส่วนนะครับงานทำครับงาน permanent งานดัดนะครับตลอดจนถึงงานเกล้าผมอาจจะเป็นผมหญิงผมชายตรงนี้เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาได้ทางช่อง Facebook Live หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นลักษณะของความโชคดีนะครับครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จความหมายก็คืองานที่ออสไปแข่งขันหรือชิงแชมป์ผมแห่งประเทศไทยนะครับหรือเป็นชิงแชมป์ผมนะครับในแนวของผมชายนะครับนะครับงานจัดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวออสชนะเลิศนะครับหรือเป็นแชมป์ผมสุภาพบุรุษหรือเป็นแชมป์ผมชายนะครับในแนวของ hair freestyle ในความคิดสร้างสรรค์นะครับการจัดงานหรือการเอาเทคนิคต่างๆออสมา mix หรือมารวมมาผสมผสานกันงานออสประสบความสำเร็จก็คือได้เป็นแชมป์หรือเป็นแชมป์ผม hair freestyle หรือเป็นแนวนะครับของผมชายนะครับส่วนการที่เราได้รางวัลนะครับออสได้ถ้วยได้โล่นะครับได้ใบขอบคุณหรือเป็นการการันตีนะครับตลอดจนถึง diploma หรือ certificate นะครับว่านายสมจิตดิษภักดีนะครับหรือเคที Academy นะครับเป็นแชมป์ผมสุภาพบุรุษนะครับหรือเป็นแชมป์ผม hair freestyle นะครับตอนนั้นนะครับนายชวนหลีกภัยนะครับตอนนั้นท่านนายชวนหลีกภัยท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีออสได้ถ้วยนะครับจากนายกรัฐมนตรี